เราต้องการเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายมากขึ้นนะครับ จากบางจาก ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยวันนี้เราจะบอกว่าภายใน สาม ปีข้างหน้า เราจะมี EBITDA นะครับสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากวันนี้นะครับ อันที่สองก็คือเราปรับโครงสร้างเพื่อตอบโจทย์ที่ท้าทายในส่วนนั้นอยู่ นะครับหลักๆนะครับจากกลุ่มเก่าที่เป็น ห้า กลุ่ม ห้า ธุรกิจเนี่ยวันนี้หนึ่งคือเราเอากลุ่มธุรกิจใหญ่ ที่เคยเป็นกลุ่มธุรกิจหลักมาจากเนี่ยอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันทั้งหมด เป็นกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่า Refineries and Marketing and Biofuel นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจโรงกลั่นทั้งสองโรงนะครับสถานีบริการทั้ง สองพันสองร้อย ปั๊ม แล้วก็ธุรกิจผลิต Bio Ethanol Biodiesel รวมกัน สาม โรงเนี่ยอยู่ใต้หลังคาเดียวกันทั้งหมดนะครับเพื่อจะให้มีการผสมผสานการสร้าง Synergies ระหว่างธุรกิจทั้ง สาม ที่มีอยู่นะครับเพื่อจะตอบโจทย์หลายๆอย่าง แล้วก็เป็นการเพิ่มความสามารถในการทำกำไรของกลุ่มนี้นะครับ วันนี้เรามีเรือธงใหม่นะครับ flagship อันใหม่ของเราคือ Trading นะครับ จากธุรกิจเล็กๆ ที่เป็นธุรกิจการค้าเพื่อจัดหาน้ำมันดิบให้กับโรงกลั่น วันนี้เราตั้งใจว่า Trading จะเป็นเรือธงที่ cover การซื้อขายน้ำมันทั่วโลกนะครับ เราตั้งเป้าว่าธุรกิจนี้จะโตประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่าใน สาม ปีข้างหน้านะครับ ธุรกิจที่ สาม ก็จะเป็นธุรกิจต้นน้ำนะครับ หลังจากเราศึกษาแล้วมองว่าโลกใบนี้ยังมีความต้องการไฮโดรคาร์บอนอยู่อีก ยี่สิบห้า ปี เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นธุรกิจต้นน้ำน่าจะเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ เราจะรับนำเอาประสบการณ์นะครับ ความรู้ความสามารถที่เราไปพัฒนาบริษัทโอเกียที่ ประเทศนอร์เวย์ เอาทีมมาช่วยทีมในเมืองไทย เพื่อสร้างธุรกิจต้นน้ำให้แข็งแรง แล้วก็เป็น growth engine อันใหม่ของกลุ่มบางจากนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมีการปรับ เปลี่ยน ตัวธุรกิจพลังงานนะครับ ให้มี ความหลากหลาย แล้วก็ตอบโจทย์ของการแข่งขันที่รุนแรงในธุรกิจ renewable powers นะครับ ก็จะเป็น สี่ direction หลักๆ ที่เราจะมีนะครับ แล้วก็จะตอบโจทย์ที่จะช่วยสร้าง ให้บางจากนะครับ มีความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้น แล้วก็มี EBITDA เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับ